เอาไปกินโลด ไปกินโลด เอาใหม่
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน สู่หม่องสู่บ่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
เอาไปกินโลด
สบายดียามเช้าๆ พี่น้องเนาะ ตอนนี้เกือบ 6 โมงแล้วพี่น้องเอ้ย
ได้กินให้มันอิ่มแล้วไปโลด
พบพ้อกันกับช่องน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ หาก็ออกแต่ครัวพี่น้องเอ้ย ซอยซี้น ผักซี้น หาก็แล้ว อันนี้หม้อแกงเนาะป้าเนาะ
แม่น ป้าโลดอันเห็นตอนปอดนี่ มินี่เอ้ย มาไวๆ เด้อ
<laughs> คิดเห็นหลานสาว หลานสาวเพิ่นมักปอด
สั่งแต่ปอด
พี่น้องเอ้ย
เด้ คันป้าไปงานละป้าดำอย่าลืมปอดให้ข้อยเด้อ
<laughs> หลานสาวเพิ่นมักแต่ปอดเด้พี่น้องเอ้ย มินนี่นะ สั่งป้าดำว่าซั่น ไปงานใดก็ได้
เออ
เอาปอดให้ข้อยเด้อป้าดำว่าซั่น แบบจุใจไปเลยพี่น้องเอ้ย ตอนปอดก็ได้
ตอนปอดก็โอ้ ได้คัก ได้คักนี่ว่า
ได้ใจเลย แซ่บแน่นอนพี่น้อง
โอ้ย เนาะ สิกขึ้นมาเบิ่งดูหั่นเฮ้ย
นึ่งยังป้านะ
นึ่งมัน
โอ้
นึ่งมันสิเห็นหวาน
สบายดีบ่าวดาว สบายดี
สบายดี แจ้งแล้วบัดนี้
แจ้งจ่างป่างแล้วเนาะ
ใช่ดอก มันเป็นรอบเพลพี่น้องเอ้ย
แม่น
ก็แล้วไปดอก
เฮามีแต่เตรียมอาหารไว้ถ่าพี่น้องมาก่อนเนาะ เพราะว่าพระเพิ่นสิมาตอนเที่ยงพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเฮาสังฆทานเพล เพิ่นสิมาตอนเที่ยง
พิธีอยู่หม่องสิไว้ดูกแล้วก็จังสิได้ขึ้นมานี่
แม่น เพิ่นทำพิธีก่อนเด้เนาะ
อ๋อ ทำพิธีอยู่พุ้นแล้วยังสิได้เข้าบ้าน
โอ้ย เปื่อยอยู่เฮ้ย โอ้ย
ซอยกันพี่น้องเอ้ย หั่นซี้น ซอยซี้น ซอยอะหยัง พันกระดูกกระเดี่ยว หาก็แล้ว กินป้ากิน น้องเขยอิ่มแล้ว <laughs> ขอบใจหลายๆ เด้อ อิ่มแล้วน้องเขยนี่ เอาแต่เช้าแต่เช้าพี่น้องเอ้ย เฮามานั่นตี 3 พี่น้องเนาะ ตื่นน่ะตี 2 กว่า เพื่อลุกมาล้างหน้าล้างตา ลงไปส่องเบิ่งหมู ลงไปอัน เอาอาหารให้หมู แล้วก็สิกลับเมือเกือหมูก่อนได้บ่ดาวเอ้ย สิกลับเมือเกือหมูซะก่อน จั่งสิมาใหม่
เออ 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 สบายดี
สบายดี
กำลังอันซอยนี่ กันกินข้าว
แซ่บๆ แล้วเนาะ
กินข้าวนำเด้อ
ตากิน
กินข้าวมา มากินนี่
กินรถปะ ลุงเทนเด้ เพิ่นบ่กินอยู่บ่ลุงเทนเนี่ย เอิ้นเพิ่นมาดูบ่ดาว
ไปใส่ไปใส่
กินข้าวพี่นก
กิน
กินอิ่มแล้วว่าซั่น
กินหยัง
แซ่บแซ่บพี่น้อย
ได้ เจ้าบ่กินละพอแล้ว
กินรถปะ เฮากินละ อิ่มแล้ว กินหลายก็เจ็บแข้ว อ่ะ
ถามแหงไปไปเลยได้
แม่นแหละ เตรียมผักเตรียมหญ้าแล้วว่าทางเทิงนะ เตรียมผักเตรียมมีแล้ว
เตรียมแล้ว มาเลยแม่อีร้อยไงไพ่แม่ล่าง ให้จำเห็ดนะมาจ้อยมากินข้าวก่อน ตั้งใจระบาดดาวคือว่าวัดนี่เป็นไง
คนขึ้นเทิงแล้ว
บินที่เก่าแล้ว บักอันนั้นได้บักนางดีใช่นะ ต้องอีตวน
ไปที่ปะ <laughs> กินข้าวเพาะ เช็ดไม้เช็ดมือ เบิ่งพี่น้องเบิ่ง
หัวก็คือบ่ลูก
แขนต้นพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวลงเด้อ ถ่ายคลิปก่อน <laughs> นอนลง ลงนอนลง มันหิวนอนให้เนาะ ไผก็ได้
สิเมื่อยเฮ็ดงานต่ออีก
เออ
น้ำแกงใส่
<laughs>
แล้วก็ซื้อหยังอีกแม่ ผ้าขาวบ่ ผ้าบ่
แพคน แพคน เอาเงินนำคุณซื้อ แพคนเลย แพคนมาซื้อเด้ อันนั้นแหละมันได้ป่ะแล้วว่ะ หน้าตาน่ะ
แม่นแท้นะ แพคนมาใส่
คนน้อย
นั่นแล้ว
แพคนน้อย
มันใหญ่อะไรคือ
เอาผักใส่ถุงพี่น้องเอ้ย
ซ้ำเฮาใส่นี่แหละค่ะ แพคน
เดี๋ยวเฮาอาบน้ำแล้วเนาะ เฮาก็ใส่เช็ด
คนใส่แล้วเฮาก็ได้ใช้
อ๋อ
ที่ของเฮา
เฮาทานนี่ก็บ่ได้ว่าเพิ่นก็ได้ใช้
จักจะได้แล้ว ตามจะได้
แม่นี่นะเพิ่นบ่ได้ใช้
เก็บเอานี่ ซื้อยาสูบเลยเก็บ จอนนี่
พื้นละ 20,000 นี่
จอนนี่
มาใส่
จักแล้วอัน
ให้
มีสำเร็จรูปแล้วก็ผ้า
เอาแต่คน
เอาน้ำเมื่อน้ำแม่จะคมแพ้
คนจะไปใช้ ข้อยก็ลืมเดียวเบิ่ง
เออ มาเพื่อนอยู่นี่
แม่เฮาเนาะ
ให้เขามาเบิ่ง
เออ ซัก
ถามมันบ่ ถามเบิ่ง คันว่าถาม คันมีแพขาวม้า เอาแพขาวม้าก็ได้
แพขาวม้าพื้นที่ใหญ่
เขาขาย ถ้าบ่มีก็เอาแพคนเนาะ
แค่รถใช่ปะ
อ้าว ไม่จัก
แค่รถอยู่ในกระเป๋าในเฮือน
นี่ช่วยแหละ เข้าไปบ่ฉันน่ะ
เออ คนก็สิฉันแล้ว
เอามาแล้วก็กินแล้ว แกะจะโผล่มา
ลงเขาว่าให้
จังหันแล้ว ฉันอยากไปจังหันแล้วเฮ้ย จังหันแล้ว
กินอิ่มแล้วบ่ยายอ้อย
อิ่มแล้ว
โดยสบายดี ผักแล้วพี่น้องเอ้ย จนแจ้งจังปัง เป็นแผนกไล่ใส่เฮานะ เฮาก็แล้ว แล้วก็มาซอยเพิ่น ซอยเพิ่นซอยซี้นพี่น้องเอ้ย ซอยกันคนละไม้ละมือ เฮ็ดจั่งใดแหละ คนก็หลายเติบอยู่พี่น้องเนาะ 10 ปลายอยู่ ก็งัวตัวหนึ่ง พอดีแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่งมาตาแจ้งแล้วพอดีแล้ว จักหน่อยนี่ก็แขกคนมาเนี่ย 7-8 โมงนี่ก็ได้ เพราะว่า 9 โมง 10 โมงก็ครูบาเพิ่นสิมาทำพิธีนู่นนี่นั่นก่อนพี่น้องเนาะ แล้วก็ถวายเพลเลย ตอนเพล แล้วก็จบพิธีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้ แต่ว่าคันเฮ็ดบุญแล้วก็หนักได้พี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดบุญแล้วก็ เพราะว่าหลายแนว โกโฮมบ่
เป็นธงผู้ใดอีน้องเอามาเมื่อคืนกับหญ้าเทนมัน ไปตู้ มาแล้วมีแต่ผู้เจ้าว่าป้า
บ่ได้ใส่ตู้เย็นไว้บ่ กลับบ่ครับ
ครับ
ครับผม ผมก็กำลังสิกลับคือกันครับ รถกระมุกกระมัดซะก่อน จั่งสิมาใหม่ เอารถเฮาจอดตันทางเขาเจ้าเทเลอร์อยู่ เสียงหลวงพี่น้องเนาะ
ไปเบิ่งดู
ถือว่าฟาดเคราะห์ไป ขาดมันเดี๋ยวดิ ขาดมันสิเสียแหละ เออ ขาดสิเป็นของเขา ไป เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ไป เมือกระหมูกระมัดช่วยหน้าช่วยตา เปลี่ยนเครื่องเปลี่ยนของก่อน หากสิมา ย่อข้าวย่อน้ำ แขกคนมาซอยบ่าวดาวอีกพี่น้องเนาะ คนหลายๆ สุขสุขคน <laughs> กำเอาสิแขนยาว
เย็นจ้อยโลด
ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์พี่น้องเนาะ พบกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเอ้ย สำหรับคลิปนี้สบายดี